วนเวียนเป็นนางไม้เลยนะ อย่ามาว่าฉันนะ ไม่ไปไหนสักที มันต้องไปทางไหนอ่ะ มันต้องไปทาง ฉันว่ามันต้องทางเห็ดนี่แหละ ไปค่ะ แล้วมันตกเห็ดไงประเด็นอ่ะ นี่มันริมไปหรือเปล่า ประมาณไหนวะ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว โอ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย กลัว น่ากลัวจัง หลุมกับดัก เข้ารูนี้เหรอ ไปสิ มืดนิดนึงนะคะน้องๆ แต่ว่า คืออะไรอ่ะ โอ๊ย เหมือนมีตัวอะไรกำลังกินอะไรอยู่ สมองเหรอ หนูยักษ์ ทุ่งหญ้าแม่ เอา <laughs> เดี๋ยวนะ มันต้องไปยังไงวะ เราไม่รู้อ่ะ มันมองไม่เห็นอีกมุมนึงไง มันให้เราเดาเอาอ่ะ ได้ยินเสียงสับไหม เสียงสับมาก อุ้ยเหมือนเขาเห็นเราเหรอ อ่ะแล้วไงต่อพวกมึง อ่ะ เฮ้ยยังไงต่อ ปลาใส่ตรงไหนมันน่ะ โอ้ใส่ตา อ่ะ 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 <laughs> โอ้ยยากจัง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไงอ่ะ โอ้ย มันต้องทำยังไงอ่ะ เอ้า อุ้ยยากอ่ะ เดินไปข้างล่างเห็นไหมล่ะตายเลย ว้าย ก็ตายเหมือนเดิมอ่ะเอาไงดี อุ้ยมันก็ตายอ่ะมันต้องทางมันต้องมันต้องไปทางทางที่มันทุบหรือเปล่าวะเอาใหม่เอาใหม่ นั่นน่ะมันก็โดนน่ะทำไงดีวะ นั่นน่ะ โอ๊ยทำไมตรงนี้ยากจัง หินอยู่ไหนก่อนหินอยู่ไหนก่อน <laughs> กระโดดตอนทุบเออจริงเธอฉลาดมากเลยมิลิน มันก็ล้มมาก โอ้ยมิลิน มันก็ตุยอยู่ดีว่ะเอาไงดีวะพวกมึงมันต้องยังไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย เลิศมากเลิศมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยั่วมากอ่ะ อุ้ย อุ้ยเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ เดินไม่ มันติดแขนน่ะ อุ๊ย มันตายหรือยังมันตายหรือยัง โอ้ยกว่าจะผ่าน ว้ายจะกระโดดลงไปทำไมอีหอยกระพือ งงมากจะกระโดดลงไปลงไปทำไมก่อนเอาแล้วปีนยังไงเนี่ย เออ ไปช่วยอีเด็กคนนั้นน่ะ ไม่หรอกใครจะไปเล่นถึงเช้าคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจให้พี่ด้วยนะ เอ้า ตาย ตายได้ยังไงอ่ะ ตายอ่ะสู ตายได้ยังไงก่อน เฮ้ย ทำไมตาย ทำไมตายวะ
Olle wanted to cry. A couple of hours ago, he had been in his warm bed. Now, he had almost died several times.
งง มากจุดทำไมตายก่อน
His sister was gone, and he was soaked in smelly sewer water.
บันไดเหรอ นี่ไง เออ เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย ใจเย็น ไม่ต้องร้องค่ะ ฉันหาทางขึ้นก่อน อ๋อ อันนี้ อย่าร้องค่ะ อย่าร้องค่ะ แล้วปล่อยยังไงล่ะ โอ๊ย อันนี้มัน โอ๊ย ไม่ต้องร้องค่ะ ร้องทำไมก่อน ดันไปข้างหน้าเหรอ ลงมา เอาเอาเนี่ย เออ ลงมา ลงมาช่วยกัน เปิดประตูตรงนี้ อ๋อ ขอบคุณนะ ไปเปิดประตูค่ะ มาช่วยกัน มาช่วยกัน อืด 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 สวัสดีค่ะ ว้ายอีเชี่ยโดนอะไรหนีบตายห่าเลย ไงต่อวะพวกมึง ทางนี้หรือเปล่า ไปไม่ได้ แล้วออกยังไงล่ะทีเนี้ย มีคนโดนหนีบตายห่าเลย เดินดีๆนะ เอาอีนั่นโดนหนีบตายห่าเลย <laughs> น้องขิดนะ ทำไมน้องขิดนะ โอเคฉันมาส่งถึงบ้านแล้วนะขิดไปสองไม่เป็นไรหรอกเนาะ บ๊ายบาย ฮึ มึง ขิดไปสองไม่เป็นไรหรอกล่าสุดขิตหมดเลยจ้า <laughs> มึงฉันกลายเป็นฆาตกรรมหมู่ แล้วจะให้ฉันไปช่วยทำไมวะไม่เข้าใจ คือตอนคือจะให้ไปช่วยทำไมวะ ช่วยมาขิดเนี่ยนะ เอา เอาโดนแดกเลย ย่อย่อแล้วนะ ต้องแอบตามย่า แอบตามย่าแอบตามย่า อุ้ยมึงแล้วไปไงต่ออ๋อ รูนี้หรือเปล่าวะ มันไปแล้ว อุ้ยเอาไงต่อดีวะ ว้า อุ้ยในน้ำมีแท็บด้วย ดูช่วยฉันด้วยนะ โอ้โหเต็มเลย แล้วไปทางไหนต่อวะ เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย เอาไงต่อดี ขึ้นยังไงอะ ไม่มีแล้วมั้ง ไปค่ะผ่านแล้ว ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น มันเป็นตัวอะไรวะ แอบตามขอบหรือเปล่า มันมีแสงไง แล้วเราจะทำไงต่อวะ ทำไง โอ๊ย เออ ฉันสงสารเด็กพวกนั้นมากๆเลยอะ ลองดู เอาโดนแดกเลย มันไปจังไงอะตรงเนี้ยทำไมยากจัง ไปยังไงอะ หรือว่ารอมันหันหรือเปล่า เนี่ยเนี่ย ดูตรงหัวมันนะ มันหันมาทางนี้ เดี๋ยวรอมันหันไปทางนู้นปะ พวกเธอเห็นหัวมันไหม เนี่ย ไม่ได้อ่ะ ไปยังไงอ่ะ ว้าย อุ๊ย อย่า งงมาก เข้าไปในรูนี้ปะ เข้าไปในรูก็ตุย เดี๋ยวนะ มันต้องไปทางไหนวะ พวกมึงบอกสิ มันจะเห็นฉันไหมอ่ะ มันจะเห็นไหม มันให้ปีนบนกำแพงหรือเปล่า อุ๊ย รอดแล้ว รอดแล้ว อ้ายมึงจะกระโดดทำไม งงมาก งงกับอีปุ่มกดเนี่ย มันมันจะชะเง้อมันจะชะเง้อมองเหรอ มันจะชะเง้อมองเหรอ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ ยังไงต่อ เสียงคำรามดังมาก ไปค่ะ เธอเธอ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ ที่เป็นเขียวๆที่ที่เขาปลูกไว้หน้าบ้านแล้วแล้วมันไม่ต้องกินน้ำอ่ะเขาเรียกต้นอะไรวะ ที่ใช้ที่ใช้สเปรย์ฉีดน่ะ หนวดฤาษีเออ ว้าย โอ้ตกต้นไม้ หนวดตาแปะ ตะบองเพชรเออ แม่น้องตก จริงจะตกไปทำไมก่อนก็ไม่รู้ ค่อยๆไปเนาะ อุ๊ย ว้าย อ๋อ เราต้องตกลงมาตามนี้ แล้วมาเจออะไรวะเนี่ย หึ อ่ะตายห่าเลยตัวนั้นน่ะ <laughs> โอ้ย ตายห่าเลยตัวนั้นน่ะ มึงฉันไม่ได้ตั้งใจ มันกำลังบูชาพ่อกับแม่อยู่ เขากำลังมีความสุขกันอยู่เลยเมื่อกี้พวกมึง